ทุกคน ตอนนี้มาพบกับช่อง เด็กชายเมจากินอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ อะไรนะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปดูตัวผมนะครับ นี่นะครับตัวผมทั้งหมดนะครับ มีศูนย์ดาวมั่งครึ่งดาวมั่ง ครึ่งหนึ่งดาวมั่ง เต็มดาวมั่ง นะครับ ผมไม่ได้มีเอิ่ม อะไรนะราคาเขียวนะครับ ผมไม่ได้มี เลโอนะครับเลโอนะครับ โอโผของ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปดูนะครับ เข้าไปหาเลโอก่อน เลโอตรงนี้ เลโอ ที่สาม ดูนะ เดี๋ยวมันก็เด้งผมบอกอยู่ดีแหละ เออ เนี่ย มันเล่นไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกครับทุกคนอันนี้คือตรงรองนะครับเอาให้เราลอง ว่า นะครับ เห็นไหมครับเก่งมากเลยนะ ผมเคยเจอด่านมันแล้ว ซึ่งด่านมันมันก็คือหนึ่งในวันนี้นี่แหละครับ โอ้ เล่นนะครับ อะไร เฮ้ยมีโทริเกียด้วย โทริเกีย มีโทริเกียด้วยครับทุกคน อืมมีโทริเกียได้ยังไงอะ ในเราได้ นี่นะครับมัน ผมก็ถึง เดี๋ยวนะ ตรง
ช็อปสนุกสุขเต็มสิบเซลล์ใหญ่วันเกิด
เออ
สิบ ปี Lazada จะวันไหนก็ช็อปปัง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนา Daily Cashback รับเงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ด มีนา Flash Sale Day ดีลเดือดสิ้นเดือนลดแรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม เมษายน Low Price Day เลิศราคาหลักสิบ และ สี่ถึงห้า เมษายนเซอร์ไพรส์กับ After Party ลดจุกๆต่อเนื่อง สิบ วัน ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง ห้า เมษายนนี้ช็อปเลยที่
เอ้า จบแล้วเหรอ ทำไมจะกดจะดีเลย เพชรยี่สิบเนี่ยนะ คุ้มตรงไหนอ่ะ โอ้ นี่ทุกคน แผนที่ ที่จะได้ตัวละคร
คุณตาพูดกับใคร
กลายเป็นอย่างนี้ครับ
พูดคนเดียวอีกแล้วเหรอ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาตรงนี้อีกนะครับ เกมต่อไปนะครับนี่คือเกมต่อไปเกมต่อปุนเกมต่อไปไปปุนปุนไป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 
เงียบปากสิ ลองเงียบปากดูสิลูกไม่อยากรู้หนูทำได้
สามนาทีแล้วไง